ตอนนี้นะคะตั้งครรภ์ได้ สามสิบเจ็ด สัปดาห์แล้วมีอาการปวดจี๊ดๆที่บริเวณจิมินะคะ ถามว่าอาการนี้เป็นอาการใกล้คลอดหรือยังนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าอาการปวดที่บริเวณจิมิหรือบริเวณช่องคลอด คือบางคนปวดในช่องคลอดเลยนะ คือเหมือนมีอะไรถ่วงเข้าไปในรูช่องคลอดอะค่ะ หรือมีอาการเจ็บที่บริเวณหัวหน่าวเนี่ย อาการนี้บอกเลยว่าเป็นอาการปกตินะคะที่เกิดขึ้นในอายุครรภ์ช่วง สามสิบเจ็ด วีคขึ้นไปอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นอาการที่บอกว่าเรากำลังจะอืมจะให้พูดยังไงดี คือ อาการนี้มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากการที่ส่วนนำของเด็กนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าศีรษะใช่ไหมคะ กดลงไปที่บริเวณกระดูกหัวหน่าว ก็เลยทำให้เรามีอาการนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งถามว่าอาการนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะคลอดเมื่อไหร่ บอกเลยว่าตอบไม่ได้ เพราะว่าอาการนี้เป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นในอายุครรภ์ประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแม่จะเข้าสู่ระยะเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยมันขึ้นกับว่าเมื่อไหร่เด็กจะหัวลงไปในอุ้งเชิงกรานนะคะ ซึ่งเวลาที่หัวเด็กลงไปในอุ้งเชิงกรานเนี่ยอาการปวดเนี่ยมันจะเป็นอาการปวดที่บริเวณกระดูกหัวหน่าว ลักษณะเหมือนกระดูกจะแยกออกมา อืมอาการมันจะไม่ใช่แค่เจ็บนิดๆนะคะ แต่มันจะเหมือนกระดูกแยกเลยนะคะ ซึ่งอาการเจ็บเนี่ยมันจะเยอะกว่าเยอะนะคะ ถ้าหากว่าหัวน่ะแค่มากดเราก็จะแค่ปวดจี๊ดๆถ่วงๆแบบนี้ค่ะซึ่งบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะคลอด บางคนมีอาการแบบนี้จนเลยกำหนดคลอดแล้วต้องผ่าคลอดก็มีนะคะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ค่ะที่หัวเด็กเริ่มลงไปในอุ้งเชิงกรานแล้วก็คือกระดูกเชิงกรานเริ่มมีการขยายตัว คือมีการแยกออกแล้วเนี่ย อันนี้โดยมากก็ไม่เกินสองสัปดาห์นะคะ ไม่เกินสองสัปดาห์ก็จะเริ่มมีอาการเจ็บครรภ์คลอดค่ะ ยังไงก็สังเกตอาการก็แล้วกันเนาะ เรื่องของอาการปวดนะอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่หมออยากจะให้คุณแม่สังเกตในเรื่องของอาการท้องแข็งมากกว่านะคะถ้าหากว่าเข้าสู่ระยะคลอดจริง ท้องจะแข็งทุกๆ สามถึงห้า นาทีนะคะ ต่อเนื่องอย่างน้อย สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ อาจจะมีเลือดออกหรือมีน้ำเดินร่วมด้วยหรือไม่ก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงของปากมดลูกของเรานั่นแหละ แต่ว่าที่แน่ๆเลยท้องต้องแข็งก่อนนะคะ ถ้าท้องแข็งทุกๆ สามถึงห้า นาทีเมื่อไหร่ แนวโน้มก็คือเข้าสู่ระยะจะคลอดนั่นแหละค่ะ โดยมากก็ไม่เกินไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะอ่าอย่างเร็วก็บางคนคือ สองสาม วันก็เริ่มปากมดลูกเปิดแล้วก็เริ่มคลอดแล้วนั่นเองนะคะ แต่เอาเป็นว่าถ้าท้องแข็งถี่เนี่ยโดยมากก็ไม่เกินอาทิตย์นะคะ ก็จะเข้าสู่ระยะคลอดเนาะ ยังไงก็ขอให้อ่าเรียกว่าคลอดได้อย่างปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยนะคะ